เสียงกุญแจดัง เสียงกุญแจดัง เสียงกุญแจดัง
ก็สวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับคุณครูโต้งนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษานะครับ จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ ก็คือเรื่องของพฤติกรรมทางเพศ ในชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ หรือครั้งที่แล้วที่เราเรียนสุขศึกษากัน ก็จะอยู่ในเรื่องของคุณค่าของความเป็นเพศชายและเพศหญิงนะครับ ว่าการเป็นเพศชายนี้เราควรปฏิบัติตน นะครับ ให้มีคุณค่าและเหมาะสมกับบทบาทของตนอย่างไรนะครับ ทั้งเพศชายและเพศหญิงนะครับ ส่วนในเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของการกระทำและสถานการณ์ที่เป็นอันตรายนะครับ และก็ไม่เหมาะสมทางเพศ อันนี้ก็คือ จะเป็นทั้งเพศชายและเพศหญิงนะครับ ซึ่งทุกวันนี้เราก็จะเห็นข่าว เกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ อยู่เป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในหน้าหนังสือพิมพ์ นะครับ หรือ ในทีวีก็จะมีการออกข่าวเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ ก็คืออันนี้จะเป็น ในข่าวออนไลน์นะครับ ของสำนักข่าวสำนักหนึ่งนะครับ ก็โพสต์หัวข่าวไว้ว่าเด็ก หญิงวัย 12 ปีนะครับ ถูกลุงเขยล่วงละเมิดนะครับ เพื่อนบ้านพาไปแจ้งความ ป้าแท้ๆไม่เชื่ออ้างสามีบอกเด็กยั่ว อันนี้จะจริงหรือเท็จนะครับ ก็จะอยู่ในดุลพินิจแล้วก็การสืบสวนของตำรวจต่อไปนะครับ แต่ ทีนี้เราจะรู้หรือไม่ว่าทำไมมันจึงเกิดเรื่อง จึงมี สถานการณ์นี้ขึ้นมานะครับ ซึ่ง ในการกระทำ เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เป็นอันตรายนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเพศ มันจะมีอยู่2เขาเรียกว่า2หลักใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ก็คือเกิดจาก ตัวเราเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเกิดจากบุคคลอื่น อย่างแรกนะครับก็คือการกระทำของตนเองที่นำไปสู่อันตรายทางเพศ ซึ่งมันจะมีพฤติกรรมที่นำไปสู่อันตรายทางเพศนั้น มันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับในสถานการณ์แรกนะครับ ก็คือในส่วนของเรื่องของการแต่งกาย ถ้าเกิดเรามีการแต่งกายที่ล่อแหลมจนเกินไปนะครับ ยั่วยุอารมณ์ทางเพศ ซึ่งในที่นี้อาจจะเป็นในเพศของเพศหญิงนะครับ ที่แต่งกายยั่วยุนะครับ ก็อาจทำให้เพศชายนี้เกิดอารมณ์นะครับ เกิดความต้องการทางเพศ และ จะมีการพยายามที่จะหาโอกาสล่วงละเมิดทางเพศได้ ในข้อที่2นะครับในตัวอย่างที่2ก็คือเกี่ยวกับกิริยาท่าทางนะครับการแสดงกิริยาท่าทางที่สนใจเพศตรงข้ามอย่างเปิดเผยนะครับเช่นการพูดเกี้ยวพาราสีนะครับถูกเนื้อต้องตัวหรือการจับมือถือแขนนั้นก็เป็นการกระทำของ ตนเองที่นำไปสู่อันตรายทางเพศ ในข้อที่3นะครับในข้อที่3นี้ก็คือการไว้วางใจในเพศตรงข้ามนะครับหรืออยู่ในที่ลับตา2ต่อ2นะครับกับเพศตรงข้ามซึ่งในข้อนี้มีโอกาสสูงมากนะครับที่จะถูก ล่วงละเมิดทางเพศและเกิดการมีเพศสัมพันธ์ขึ้นมาได้นะครับซึ่งในวัยของเรานี้นะครับการมีเพศสัมพันธ์นั้นยังไม่ถึงเวลาอันควรนะครับและเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของข้อที่4ก็คือการเที่ยว ในเวลากลางคืน นะครับซึ่งการเที่ยวนั้นก็มีโอกาส ทำให้เกิดการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเช่นกันนะครับเพราะว่าเวลากลางคืนนั้น มันก็จะมีที่เปลี่ยวนะครับซึ่งมีโอกาสสูงที่จะเกิดการล่วงละเมิดทางเพศได้อันนี้ก็คือเราไม่ควรที่จะไปในสถานที่ ท่องเที่ยวในเวลากลางคืนนะครับในส่วนของข้อที่5มันก็จะต่อจากข้อเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือการดื่ม เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็การเสพสารเสพติด ซึ่งทำให้ขาดสตินะครับขาดการยับยั้งชั่งใจอันจะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ได้นะครับ อย่างที่ เราทราบกันนะครับเมื่อมีการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือ สารเสพติดเหล่านี้มันจะทำให้เกิดการมึนเมาขาดการทำให้ขาดสตินะครับดังนั้นจึงขาดการยับยั้งชั่งใจนะครับเรื่องควรที่ไม่ควรนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ดังนั้นนะครับเราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเช่นเดียวกัน สำหรับที่ครูกล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นในส่วนของการกระทำของตนเองนะครับที่ทำให้เป็นอันตรายในเรื่องของทางเพศนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการกระทำของบุคคลอื่นที่นำไปสู่อันตรายทางเพศนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็คือจะเป็นการกระทำของตนเองนะครับที่นำไปสู่อันตรายทางเพศนะครับทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของบุคคลอื่นอย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของการที่มีคนมาชักชวนหรือพูดคุยนะครับด้วยท่าทีที่เป็นมิตรนะครับซึ่ง ลักษณะในรูปแบบนี้จะเป็นการ เข้ามาตีสนิทนะครับ เช่นการถามทางนะครับ หรือช่วยให้พาไปในสถานที่ต่างๆนะครับ ซึ่งระหว่างนั้นก็อาจจะมีการถามชื่อที่อยู่ของเรา หรือขอหมายเลขโทรศัพท์ เพื่อที่จะทำความรู้จักกับเรานะครับ เมื่อตีสนิทเราได้สักพักแล้วนะครับ ก็จะมีการชักชวนไปเที่ยว หรือมีการให้สิ่งของ นะครับ หรือเงินต่างๆ เพื่อให้เราเกิดความไว้ใจนะครับทำให้เสียรู้หรือถูกหลอกลวงได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเมื่อมีคนแปลกหน้าเข้ามาชักชวนหรือพูดคุยนะครับ เราก็ควรที่จะระมัดระวังให้ดีนะครับ ในส่วนของข้อที่ 2 ก็จะเป็นการถูกขอร้องนะครับ อันนี้เป็นการถูกขอร้องให้ปฏิบัติตามสัญญาในเรื่องต่างๆ ซึ่งข้อนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่รู้จักกันนะครับ อาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือรุ่นพี่นะครับ เมื่อ ทำตามสัญญาแล้วนะครับ อาจจะขอร้องให้เราทำในสิ่งที่ ไม่ควรเกี่ยวกับในเรื่องทางเพศนะครับ ดังนั้น เราจึงต้องรู้จัก ปฏิเสธนะครับในการร้องขอ การทำตามสัญญาในเรื่องต่างๆเหล่านั้นนะครับสำหรับข้อที่ 3 นั้นก็จะเป็นการเข้ามาจับเนื้อต้องตัวนะครับ หรือการกอดจากผู้ใหญ่แล้วก็รุ่นพี่นะครับ ซึ่งในข้อนี้นะครับเราก็ควรที่จะรู้จัก ระมัดระวังตนเองนะครับ ไม่ให้คนที่รู้จักและไม่รู้จักเนี่ย ซึ่งไม่ใช่พ่อใช่แม่ หรือไม่ใช่ญาติเรามา สัมผัสถูกเนื้อต้องตัวเราหรือโอบกอดเรานะครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นการเสี่ยงที่จะ เป็นอันตรายทางเพศได้เช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้ก็เราก็จะมาดูการปฏิเสธการกระทำที่เป็นอันตรายและก็ไม่เหมาะสมในเรื่องเพศ ว่าเราจะปฏิเสธเมื่อถูก ขอร้องหรืออยู่ในสถานการณ์นั้นอย่างไรนะครับ อย่างเช่นในข้อที่ 1 ก็คือ ไม่ให้คนที่ไม่รู้จักนะครับ จับเนื้อต้องตัวเราเป็นอันขาดนะครับ หรือ เมื่อมีใครที่มากระทำไม่ดีกับตัวเรานะครับ เราก็ควรที่จะ รีบบอกคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะครับ หรือผู้ใหญ่ที่สามารถไว้ใจได้ ต่อมานะครับก็คือการที่เราเนี่ยไม่ไปไหนตามลำพังนะครับ หรืออยู่คนเดียวในที่เปลี่ยว นะครับ เมื่อเราเลิกเรียนนะครับ ก็ควรที่จะกลับบ้านทันทีนะครับ ไม่ทะเลถลายไปเล่นนะครับ คนเดียวหรือในที่ที่เราไม่รู้จักนะครับ ข้อต่อมานะครับก็คือการที่เราต้อง รู้จักเบอร์ฉุกเฉินนะครับ นั่นก็คือหมายเลข 191 อันนี้ก็คือเป็นเบอร์ของสถานีตำรวจนะครับ แล้วก็ควรที่จะศึกษา เส้นทางที่เราเดินทางนะครับที่เราผ่าน ใกล้เคียงที่เราใช้เป็นประจำว่า มีสถานีตำรวจหรือ มีป้อมตำรวจอยู่ตรงไหนบ้างที่เราจะสามารถขอความช่วยเหลือเมื่อเราเกิดอันตรายขึ้นมาได้นะครับ ส่วนในข้อต่อไป เมื่อพบเห็นใครที่มีพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจนะครับเดินเข้ามาหาตัวเรานะครับเราก็ควรที่จะ เตรียมตัวนะครับระวังไว้ให้ดีนะครับหรือถ้าเราสามารถหลีกหนีได้นะครับก็ควรที่จะหลีกหนีออกมาทันทีนะครับ ส่วนข้อต่อมาก็คือการแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยเหมาะสมตามกาลเทศะนะครับการแต่งกายก็คือไม่ควรที่จะล่อแหลมจนเกินไปนะครับควรแต่งกายให้มิดชิดนะครับ และข้อต่อมาก็คือการที่แสดงกิริยาท่าทางนะครับ แน่นอนว่าเรากำลังเข้าสู่ช่วงของวัยรุ่นนะครับก็จะมีการที่มีความสนใจเพศตรงข้ามนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามธรรมชาตินะครับด้วยฮอร์โมนของเรานะครับ แต่ว่า เราก็ควรที่จะรู้จักนะครับระมัดระวังหรือไม่เปิดเผยนะครับ ความรู้สึกเหล่านี้เพราะว่ามันยังไม่ถึงวัยอันควรของเรานะครับก็ไม่ควรที่จะแสดงกิริยาท่าทางสนใจเพศตรงข้ามอย่างเปิดเผยจนเกินไปนะครับ ข้อต่อมาเมื่อเรามีปัญหาในเรื่องเพศนะครับ เราก็ควรที่จะรีบปรึกษาพ่อแม่ของเราหรือผู้ปกครองของเรานะครับให้ช่วยแก้ไข และสุดท้ายนะครับอันนี้ก็คือสำคัญเลยก็คือการที่เราไม่รับสิ่งของจากคนแปลกหน้า แล้วก็ไม่ไปไหนกับคนที่เราไม่รู้จักนะครับอันนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่งเราก็ควรที่จะรู้จักปฏิเสธนะครับ และก็นำตัวเองให้ออกจากสถานการณ์ ข้างต้นเหล่านี้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับคุณครูก็มีใบงานนะครับเรื่องของพฤติกรรมทางเพศ ฝากเป็นการบ้านให้เราทำนะครับโดยให้เราเนี่ย ทำลงไปในสมุดหรือกระดาษรายงานนะครับโดยลอกโจทย์และเขียนคำตอบลงไปด้วย ในข้อที่ 1 ก็คือนักเรียนจะป้องกันตนเองจากอันตรายทางเพศได้อย่างไร ก็เขียนตอบลงไปข้อที่ 2 เมื่อมีคนแปลกหน้าไม่รู้จักมาชวนไปเที่ยวนักเรียนจะพูดปฏิเสธอย่างไร ข้อที่ 3 เมื่อมีปัญหาในเรื่องเพศนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร ข้อที่ 4 อันนี้จะเกี่ยวกับภาษาไทยด้วยนะครับก็คือมีคำสุภาษิตสำนวนไทยใดบ้างที่แสดงถึงพฤติกรรมที่เหมาะสมกับวัฒนธรรมไทยนะครับเกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับ ก็มีสำนวนสุภาษิตใดบ้างที่ เกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับ และก็เหมาะสมกับวัฒนธรรมของไทยนะครับ และสุดท้ายในข้อที่5นะครับ ก็คือการปลอดภัยจากอันตรายทางเพศนี้จะส่งผลดีกับตัวเราอย่างไรบ้างนะครับ จะมีผลดีต่อกับเราอย่างไร ก็ให้นักเรียนเขียนตอบลงไปนะครับ และสุดท้ายก็ให้เราเขียนชื่อนามสกุลชั้น เลขที่ ส่งมาในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะครับ ก็ในส่วนของวิชาสุขศึกษานะครับ ในเทอมนี้ก็คือเทอมที่1นี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ แต่เดี๋ยวครั้งต่อไปคุณครูก็จะมี แบบทดสอบเก็บคะแนน นะครับ ให้เราทำแต่อันนี้ก็เก็บคะแนนเหมือนกันนะครับ ก็ให้นักเรียนตั้งใจทำ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
Care.